สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 14 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนอ เอาจริงหรือเนี่ยแมนยูเล็งกระชากอดีตแข้งผีคืนถิ่นหลังย้ายออกไป 4 ปีแล้ว โดยงานที่ทางปีศาจแดงแมนยูของเรานะครับผมตกเป็นข่าวเล็งคว้าตัวอดีตนักเตะของทีมที่ย้ายออกไป 4 ปี กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง โดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังวางแผนคว้าตัวแซมจอห์นสโตนผู้รักษาประตูชาวอังกฤษของเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพกลับสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกันอีกครั้ง สำหรับปีศาจแดงนั้นกำลังมองถึงการดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมขุมกำลังในช่วงซัมเมอร์นี้ หากดีนฮันเดอร์สันผู้รักษาประตูมือสองตัดสินใจย้ายไปหาโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงกับสโมสรอื่นในฤดูกาลหน้า ซึ่งการรายงานล่าสุดจากสื่อแดนผู้ดี ระบุว่าแมนยูนั้นกำลังมองไปที่แซมจอห์นสโตนที่กำลังจะหมดสัญญาเฝ้าเสากับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และเชื่อกันว่าเขาต้องการจะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งเช่นเดียวกันนะ ทางนี้จอห์นสโตนเคยค้าแข้งกับทางปีศาจแดงระหว่างปี 2011 ถึง 2018 ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวมีผลงานที่ยอดเยี่ยม เก็บคลีนชีทได้มากถึง 13 นัด จากทั้งหมด 31 นัด ทำให้มีข่าวได้รับความสนใจจากทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตัน และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แรงกดดันเยอะพอดิบพอดี อดีตเพื่อนร่วมทีมชี้แม็กไกวร์ไม่ดีพอจะเป็นกัปตันแมนยูในครั้งนี้หรอกนะ โดยทางอาเมดเอลโมฮามาดีอดีตเพื่อนร่วมทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ระบุกองหลังชาวอังกฤษไม่ได้ดีพอที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้แมนยูแถมมาเข้าจริงๆก็อาจจะถึงขั้นไม่เหมาะกับทีมระดับปีศาจแดงเพิ่มเติมกันอีกด้วย ซึ่งอาเมดเอลโมฮามาดีแบ็คขวาชาวอียิปต์ได้กล่าวมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนยูไม่ใช่นักเตะที่มีคุณภาพดีพอสำหรับการเป็นกัปตันทีมให้ปีศาจแดงในครั้งนี้หรอกนะ โดยฤดูกาลนี้แม็กไกวร์นั้นผมฟอร์มตกเป็นอย่างมากจนทำให้หลายคนนั้นตำหนิว่าเขาเล่นได้ไม่สมกับเป็นกัปตันทีม และไม่สมกับค่าตัวระดับ 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,440 ล้านบาท โดยมันมีหลายฝ่ายเรียกร้องให้ทางราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูทำการ drop เขาหรือถอดเขาออกจากกัปตันทีมด้วยเช่นเดียวกัน แต่รังนิกเองนั้นก็ยังให้ความเชื่อมั่นในดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้อยู่นะ โดยทางเอลโมฮามาดีซึ่งเคยร่วมงานกับทางแม็กไกวร์ตอนที่ทั้งคู่นั้นอยู่กับทางฮักซิตี้ได้เผยมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เคยเล่นร่วมกับผมที่ฮักซิตี้และในความคิดของผมนั้นเขาไม่มีคุณภาพที่ดีพอที่จะเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ซึ่งเป็นการต้องการนักเตะที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งผมหวังว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะมอบตำแหน่งกัปตันทีมให้กับทางโรนัลโดนะถ้าเขายังอยู่กับทีมต่อนะ โรนัลโดนั้นสามารถรับมือกับความรับผิดชอบและความกดดันต่างๆได้แต่แม็กไกวร์รับมือกับความกดดันแบบนั้นไม่ไหวผมคิดว่าความกดดันของการสวมปลอกแขนกัปตันทีมมันมีผลกับฟอร์มการเล่นของเขาในเวลานี้ ซึ่งดาวเตะว่างงานวัย 30 ปีรายนี้เสริมว่าที่จริงแล้วแม็กไกวร์เนี่ยอาจถึงขั้นไม่ดีพอที่จะเล่นกับทางทีมระดับแมนยูด้วยซ้ำไป แม็กไกวร์นั้นเคยทำผลงานได้ดีกับที่เลสเตอร์ซึ่งตอนนั้นพวกเขาเป็นทีมที่ลงเล่นเพื่อจะลุ้นพื้นที่ top four ของพรีเมียร์ลีกนั่นอาจจะเป็นระดับของเขา เขาไม่มีคุณภาพมากพอที่จะเล่นกับทางสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้แม็กไกวร์จะอยู่ได้ไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับบรูโน่ยังต้องลุ้นจนนาทีสุดท้าย บูตราหมีในช่วงสัปดาห์นี้โดยทางบรัดรังนิกนายใหญ่ของทางแมนยูเผยยังไม่ชัวร์ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งจะลงสนามเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดในเกมยุโรปวันอังคารนี้ได้หรือไม่ซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสพลาดช่วยทีมในเกมที่เปิดบ้านชนะสเปอร์ไป 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีการรายงานมาว่าเจ้าตัวนั้นตรวจพบเชื้อโควิด-19 เมื่อถูกถามถึงความพร้อมของบรูโน่ทางรังนิกก็ได้บอกว่าผมไม่รู้นะในขณะที่ความพร้อมของสกอตต์แม็กโทมิเน่กับทางลุคชอนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้กล่าวว่าส่วนสกอตตี้นั้นผมหวังว่าเขาจะพร้อมแต่เขามีปัญหาที่กล้ามเนื้อน่องนั่นเป็นเหตุผลที่เรานั้นตัดสินใจไม่ส่งเขาเล่นในเกมกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะสกอตเช่นเดียวกับทางเฟร็ดมีคุณค่าอย่างมากก็ต่อเมื่อ พร้อมเต็ม 100% ในเรื่องของร่างกายหวังว่าลุคจะกลับมาซ้อมได้ในวันจันทร์นี้ส่วนทางบรูโน่นั้นเราจะต้องรอจนถึงวันอังคารเลยมันอาจจะเป็นการลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายสำหรับเขาเนื่องจากโควิด-19 ในครั้งนี้ก็เป็นได้จริงๆนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีทำใจแล้วหมดโอกาสได้ตัวฮาแลนด์มาร่วมทีม โดยทางเดลี่สตาร์สื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าแมนยูทำใจแล้วว่าคงเจอทีมหมดโอกาสได้ตัวเออริกบาลฮาแลนด์กองหน้าของดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์มีข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับการรายงานจากสื่อว่าค่าฉีกสัญญาที่ราคา 63 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้บรรดายักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปพร้อมปรุงแย่งตัวกันร่วมทีม โดยปีศาจแดงก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีข่าวพัวพันกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยนักเตะยังเล่นอยู่กับทางซัลซ์บวร์กแต่ตอนนั้นนักเตะเลือกที่จะไปอยู่กับทางเสือเหลืองซะมากกว่านะ ซึ่งจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดี เผยว่าตอนนี้ทางแมนยูยอมรับแล้วว่าคงจะไม่อาจดึงกองหน้าไว้จากเป็นรายนี้มาร่วมทีมได้ และก็เตรียมเบนเป้าไปหาเป้าหมายอื่นแทนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้อ้างอีกว่าฮาแลนด์เตรียมย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสื่อในเยอรมันก็รายงานมาว่านักเตะนั้นพร้อมที่จะย้ายไปเล่นในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกชมโรนัลโดหลังตะบันแฮตทริกช่วยแมนยูชนะสเปอร์ไป 3-2 โดยทางรัฐรังนิกผู้จัดการทีมแมนยูออกโรงยกย่องคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ผู้ทำแฮตทริกได้ในเกมที่ทัพปีศาจแดง เปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-2 นัดเมื่อคืนนี้ โดยฟอร์มของคริสเตียโน โรนัลโดนั้นในเกมวันนี้ถือว่าดีสุดเลยนะนับตั้งแต่ที่ผมเข้ามารับงานกุนซือแมนยูเลยทีเดียว เขาแสดงให้เห็นถึงความพร้อมแบบเกิน 100% ทั้งร่างกายและก็จิตใจ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจส่งลงเล่นเป็น11ตัวจริง ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างที่โรนัลโดทำลงไปนั้นในเกมวันนี้มีอิทธิพลต่อเนื่องกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นอย่างมหาศาลเลยนะ เขานั้นปลุกเร้าให้คนในรอบข้างรู้สึกฮึกเหิม กระตุ้นให้คอบอลที่อยู่ในสนามมากกว่า 70,000 คนลุกขึ้นเชียร์จนนั่งไม่ติดเก้าอี้มันเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก และเกิดขึ้นกับทีมที่เขาเคยสร้างตำนานเอาไว้มากมาย อย่างทางแมนยู ฉะนั้นผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือแฮตทริกที่มีความหมายในหลากหลายมิติอย่างแท้จริง แต่นอกเหนือจากการยิง 3 ลูกนะฮะจนช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้แล้วโรนัลโดนั้นยังมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลาที่อยู่ในสนามการแข่งขัน เขาช่วยเชื่อมเกมการเล่นให้กับทางเพื่อนทุกตำแหน่ง จนเราครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนในครั้งนี้ ทั้งหมดคือเหตุผลว่าทำไมผมเนี่ยถึงยืนยันมาว่านี่คือฟอร์มการเล่นดีสุดแล้วของเขานับตั้งแต่ที่เราทำงานร่วมกันมา และสิ่งนี้จะกลายเป็นพลังพิเศษ ช่วยต่อยอดให้พวกเราทำได้ดีอย่างต่อเนื่องในนัดถัดไปด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้รังนิกนะผมดูแล้วจะไปได้สวยกับทางเจดโดเหมือนจะเคลียร์ปัญหาใจกันเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เกินจะทนเลยนะ ย้อนคำพูดของรังนิกบอกแมนยูคือทีมที่แย่ในชีวิตการเป็นโค้ชในครั้งนี้ โดยก่อนเกมดับสเปอร์นะครับทางราล์ฟ รังนิกออกมาตัดพ้อในเกมที่แมนยูพ่ายแพ้ต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-4 บอกนี่คือทีมที่แย่ที่สุดในชีวิตการเป็นโค้ช โดยควันหลงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในรายการ 2021 ปีศาจแดงแมนยูเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดดับทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-2 คว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ โดยแมนยูลงแข่งขันทั้งหมด 29 นัด เก็บเพิ่มไปทั้งหมด 50 แต้ม รั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนน ส่วนสเปอร์นั้นแข่ง 27 นัด มี 45 แต้ม เป็นอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนในครั้งนี้ ทั้งนี้หลังจบเกมราล์ฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวของทางแมนยูเผยแล้วว่าหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เราโดนถล่มด้วยสกอร์ 1-4 มันทำให้ผมรู้สึกมืดมนเหมือนเป็นงานศพงานหนึ่งเลย หรือไม่ก็เป็นวันสิ้นโลกในครั้งนี้ ผมในวันนั้นรู้สึกว่าปีศาจแดงคือทีมที่แย่ที่สุดที่เคยคุมมาจากความสิ้นหวังในวันนั้นสู่ความสุขในวันนี้ เมื่อทางคริสเตียโน โรนัลโดทำแฮตทริกช่วยแมนยูเอาชนะสเปอร์ได้สำเร็จ ผมยอมรับนะว่า 3 แต้มจากเกมนี้ทำให้ความรู้สึกของผมเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะ หลังจากเจอกับความผิดหวังคราวนั้น แต่หลังจากเอาชนะสเปอร์ไป 3-2 เราเริ่มคุยถึงโอกาสในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาในครั้งนี้หรอกนะ สำหรับผมแล้วเกมนี้เกือบจะเป็นเหมือนนัดชิงชนะเลิศ ถ้าเราไม่ชนะมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะจบอันดับที่ 4 ถึงแม้ตอนนี้เรานั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งดีสุดแล้ว แต่เราก็ยังอยู่ในการแข่งขัน พวกเรารู้ดีว่าเราไม่สามารถทำแต้มหล่นได้อีกแล้วดังนั้นเราต้องเอาชนะให้ได้เกือบทั้งหมดทุกเกมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ